หน้า16 17นะครับอยู่หน้า16 17หน่อย อันนี้ส่วนมากก็ใช้มอเตอร์นะครับผมจะบอกว่าการใช้มอเตอร์เนี่ยนะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำเนี่ยส่วนมากรายเล็กใช้อยู่นะครับ2แรง2แรงแรง2แรง3แรง4แรงนะครับคือมอเตอร์ไฟบ้านเนี่ย เน้นนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเกิน3แรงนะครับถ้ามันถึง5แรงแล้วเนี่ยมันกระชากไฟแรงมากถ้าเป็นไฟบ้านนะครับใช้ในบ้านด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันดึงไฟวูบวูบไปวูบมาเนี่ยไอ้คอมพิวเตอร์เสียนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวอัตโนมัติอะไรเนี่ยมันรวนนะครับ เพราะฉะนั้นควรแยกหม้อหรือว่าอย่าใช้ให้มันใหญ่ส่วนมากจะเอาแค่3แรงหรือไม่เราก็แยกเป็นหม้อเกษตรไปข้างนอกเลยนะครับ ก็ใช้ถึง5แรงได้นะครับทีนี้ว่าที่ว่าให้ใช้3แรงคือเพื่อกันว่าไฟมันกระชากไฟมันอะไรก็ ไอ้ตู้เย็นทีวี ไอ้พวกคอมพิวเตอร์มันไม่เสียแล้วครับ แล้วก็การต่อนะครับ ฟิวมันขาดบ่อย <laughs> เอาสายทองแดงพันมันเลย ปรากฏว่ามอเตอร์ไหม้ เพราะว่ามันเกินโหลดแล้วนะครับฟิวก็ตัดจริงๆแล้ว ปั๊มที่ใช้มอเตอร์เนี่ยครับอยากให้ทุกคนยอมเสียเงินหน่อยติดตู้ อัตโนมัติหรือตู้เขาเรียกว่าตู้ consumer นะครับเรียกว่าตู้ control เนี่ยครับแต่ว่าภาษาช่างเรียกตู้ consumer ตู้นี้ จะตัดไฟเมื่อไฟขาดไฟเกินไฟไม่ครบเฟสไฟช็อตคุณต่อผิดยังไงมอเตอร์มันไม่ไหม้ครับมันตัดเลยนะครับ มันดีกว่าเราไปซื้อไอ้คัตเอาต์ตัวหนึ่งหรือว่าเบเกอร์ตัวหนึ่ง100 กว่าบาทแล้วปั๊มตัวหนึ่งเราเป็นหมื่นนะครับมันไม่คุ้มกันนะครับเพราะนั้นเราใส่ consumer ตู้นี้มันประมาณ 3,000 บาทก็ใช้ได้นะครับมันก็จะคอยควบคุมให้คุณว่าไฟมันตกมันก็ไม่ไปต่อให้กดลงไปก็ไม่ต่อหรือบางทีมันใช้ไปไฟมันตกตัดนะครับ ก็อย่าไปทำมันนะครับมันตัดก็ต้องหาทางแก้ไขนะครับแล้วไฟมันตัดเอาไม้ไปเสียบตอกไว้เลย <laughs> ไม่ให้มันตัดเรียบร้อยไอ้ตู้พังด้วยปั๊มพังด้วยอย่าทำนะครับก็เจอบ่อยๆครับแล้วก็คนทำไม่ใช่เจ้าของนะครับ ก็ลูกน้องนะครับก็ขี้เกียจมันตัดบ่อย ตอกมันซะเลยนะครับครับอ้าวต่อไปนะครับ ปั๊มน้ำเนี่ยนะครับ อยู่ไกลจากบ้านมากอยู่ปลายสายนะครับ ถึงมิเตอร์จะใหญ่นะครับมันก็ไม่ทำงานนะครับเพราะว่า มันเหมือนน้ำแล้วก็จ่ายมามันไม่พอนะครับทุกบ้านแย่งกันหมดแล้วจะมีท่อใหญ่มีดูดใหญ่น้ำมันไม่มาก็ใช้ไม่ได้ครับแล้วก็การใช้ เครื่องดึงไฟใช้อินเวอร์เตอร์ใช้ตัว หม้อแปลงอะไรเนี่ยครับ มันสิ้นเปลืองนะครับแล้วก็มันถ้ามันมาน้อยจริงมันก็ทำไม่ได้นะครับเพราะนั้น ถ้ามันทำไม่ได้ ต้องแก้ไขที่ไฟฟ้าให้เขามาช่วยแก้ไขให้ถ้าไม่แก้ไขให้เราจะต้องใช้ มอเตอร์ไฟฟ้าที่กินกระแส ไม่เกินจากนั้นนะครับหมายความว่าต้องลดแรงม้าลงนะครับ แล้วก็เรื่องท่อดูดนะครับ ก็มีว่า เอาเล็กๆมันดูดแรงดีดูดได้ไกลดูดได้ลึก จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกครับมันต้องอย่างน้อยต้องเท่าปั๊มหรือว่าโตกว่าปั๊มหนึ่งขนาดนะครับเพราะว่าไอ้เล็กเนี่ยมันดูดขึ้นได้ครับแต่ว่ามันได้นานนิดเดียวไม่คุ้มนะครับแล้วก็ ไอ้ที่บอกว่า8 เมตรยังขึ้นใช่ครับ8 เมตรมันก็ขึ้นครับแต่ว่าที่8 เมตรมันได้ 40-50% นะครับเหมือนที่ผมบอกไว้ว่าคนซื้อข้าวแกงจานเขาตักออกไปครึ่งจาน ก็คงจะกินไม่อิ่มคุณก็ต้องไปซื้อใหม่จานหรือ2 จานให้มันเต็มไม่อิ่มไอ้จาน2 จานหลังนั่นแหละครับคือเงินล้วนๆนะครับคือเงินที่เราเสียล้วนๆถ้าเราเอาไปใกล้ๆหรือว่าเราใช้ท่อใหญ่มันก็จบไม่ต้องเสียอะไรอีกเลยเราก็ได้เวลาได้ความเร็วลดการสึกหรอได้แล้วครับอันนี้ก็คือการใช้ปั๊มน้ำที่ใช้มอเตอร์นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือว่า สายไฟนะครับ ไปดูที่ร้านเนี่ยเขาลองให้เขาจะสายไฟเส้นเล็กนิดเดียวก็ต่อก็ทำงานได้กลับมาบ้านเราเราก็ซื้อสายไฟเส้นเท่านั้นมาใส่ปรากฏว่าของเรานู่น300 เมตร เอายังไงก็ไม่มาเอายังไงก็ น้ำไม่มีแรงก็บอกว่า ปั๊มน้ำเสียบอกไม่ใช่ครับระยะทางไกลของ จากมิเตอร์มาหาปั๊มเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีส่วน คูณความโตเพื่อให้กระแสมาได้ กระแสไฟฟ้าเหมือนกับกระแสน้ำนะครับถ้าเล็กมันไม่มานะครับมันมาไม่ทันเมื่อมันกินไม่ทันคนไฟมันก็ตัดถ้าคุณไม่ให้มันตัดเดี๋ยวมันไหม้ครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องสายไฟ ต้องหาผู้ชำนาญจริงๆแล้ว ที่ร้านขายมอเตอร์เนี่ยหรือว่าร้านขายสายไฟเนี่ยเขาบอกได้ และเขาก็จะมีชาร์ตมาให้ เดี๋ยวถ้าใครเข้าไปเป็นสมาชิกนี้ผมจะมีชาร์ตให้นะครับว่า มอเตอร์กี่แรงนะครับระยะไกลเท่าไหร่ใช้สายไฟโตเท่าไหร่นะครับแล้วสายไฟอลูมิเนียมกับทองแดงคนละเรื่องนะครับอย่าเอาขนาดทองแดงไปเทียบอลูมิเนียมนะครับยุ่นวายนะครับส่วนมากคร่าวๆก็คือว่าอลูมิเนียมต้องโตกว่าทองแดง1 เท่านะไม่ใช่ว่าเอาเท่ากันใช้ไม่ได้นะครับอันนั้นคือสายไฟที่จะต่อนะครับส่วนมากก็จะพลาดกับตรงนั้นว่ามันใช้ได้แล้วทองแดงต่อไกลๆเนี่ย ปัญหาอยู่ครับมันหาย นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเทียบเอาทองแดงสมมติทองแดง10มันใช้อลูมิเนียม20หรือ25เราก็ต้องไปต่อ20 25เพราะอลูมิเนียมนะมันถูกแล้วคนก็ไม่ค่อยไปตัดขายเพราะมันไม่คุ้มกันนะเพราะนั้นเราก็ต้องถามว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของปั๊มน้ำนะครับ ทีนี้ ได้อธิบายไปแล้วว่าเราต้องหาปั๊มน้ำโดยการเรามีข้อมูลสรุปนะครับ ปริมาตรของน้ำ ทั้งหมดแล้วก็แรงดันทั้งหมดนะครับ ปริมาตรของปั๊มน้ำทวนนะครับว่าเอาแต่ละต้นเนี่ยต้นนึงมันกินกี่ลิตรก็เอามาคูณกันพันต้นหมื่นต้นก็คูณเข้าไป ให้มันเป็นคิวพอเป็นคิวเสร็จเราได้จำนวนน้ำแล้วครับต่อหนึ่งครั้ง แล้วก็เราก็เอา ความสูงหรือว่า head เนี่ยไอหา head เนี่ยครับ head มันมีอยู่3ตัวนะครับคือ head สถิตคือแนวตั้งเนี่ยครับ1นะครับ2 head dynamic คือ head เคลื่อนไหวหมายความว่าเราวิ่งไปเนี่ยมันมีความฝืดนั่นคือ head ที่2มันหาได้จากความฝืดของเส้นท่อบริษัทเขาจะมีให้ครับไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะมีให้เป็นชาร์ตให้นะครับแล้วก็อันที่3ก็คือ ไอหัวพ่นเนี่ยนะครับมันก็ต้องการ head นะครับหัวสปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์ถ้าเป็น big gun ยิ่งใช้เยอะเลยนะครับ big gun ใช้ไปท่อนี่8 บาร์นะครับ6 บาร์ถึง8 บาร์ซึ่งมันมหาศาลนะครับ ก็มี3อย่างนะครับสำหรับความสูงนะครับ head สถิตนะครับก็คือความดันไอ head ธรรมดาแนวสูงนี่เสร็จแล้วก็ head เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ head ปลายท่อ3อันมารวมกันเสร็จเราก็เอาตรงนั้นมาเป็นข้อมูลว่าตรงเนี้ยหาปั๊มให้เราที่ head เท่านี้ flow เท่านี้โอเคใช้ได้นะครับ ถ้าไอ้ร้านมันไม่รู้อ่านไม่ออกอย่าไปซื้อถ้าร้านที่เอามาแล้วไม่ตรงก็อย่าไปซื้อเพราะว่า บางทีเขาก็อยากขายของเขา มันใกล้เคียงมาอะไรก็จริงๆเรามีสิทธิ์เมื่อเราเสียเงินแล้วเราเอาให้ได้ 100% นะครับตรงนี้คือวิธีการเลือกนะครับจะเลือกซื้อยังไงสำหรับเครื่องยนต์เนี่ย มันอยากจะให้ใช้เครื่องยนต์ อย่างน้อยก็ second hand นอกนะครับเครื่องยนต์สมัย 40 ปีก่อนเนี่ย ผมอยู่รุ่นนั้นมานะครับผมทำเป็นซ่อมเป็นทำเป็นหมดเพียงแต่ว่าผมรู้แล้วว่าประสิทธิภาพมันสู้ไม่ได้ นะครับในเรื่องของการเผาไหม้ มันก็สู้ไม่ได้ ในเรื่องของแรงเถื่อยแรงอะไรก็สู้ไม่ได้เพราะว่ารุ่นใหม่ก็พัฒนาดีกว่า ถ้าจะให้ดีก็ซื้อรุ่นใหม่ๆจะเป็นคูโบต้ายันมาอะไรก็ได้ครับแต่ไอ้ลิตเตอร์ลัสตันเต็งยีอะไรพวกนี้จะไปใช้มันนะครับก็ถ้ามีอยู่แล้วใช้ก็ไม่ว่าอะไรกันยินดีใช้ก็ใช้นะครับอย่างที่บอกว่าไอ้เสื่อมประสิทธิภาพของมันเนี่ย อาจจะเป็นชั่วโมงละ2 หรือ 3 บาทถามว่าคุณใช้กี่ร้อยชั่วโมงนะ นานๆเข้าเนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะเอามาซื้อเครื่องใหม่ได้เลยเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ก็เสียไปเสียไปเสียไปนะครับ อันนั้นผมอยู่ตรงนั้นผมรู้ครับว่าผมซ่อมอยู่ประจำทำทุกชิ้นเลยครับก็ ให้เอาเครื่องรุ่นใหม่แล้วก็ถ้าเป็นเครื่อง ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ผมก็จะเปลี่ยนเป็นดีเซลใหญ่เลยนะครับก็ เราก็จะดูให้ว่า ทุกเครื่องควรที่จะมีหม้อน้ำนะครับถ้าไม่มีหม้อน้ำเนี่ย ถามว่าอาจารย์ไม่อยากซื้อหม้อน้ำยังไงบอกว่า เอาถังน้ำตั้งนะครับ2 ใบ 3 ใบตั้งแล้วก็เอาน้ำใส่เข้าไปแล้วก็วัดดูก็ได้ครับหรือเอามือจุ่มก็ได้ให้มันลวกๆมือ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่า เกษตรกรเราก็ ทุนมากทุนน้อยก็มีนะครับก็มือไม่มีจริงก็เอาอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับก็ใส่ถังทีนี้ที่ใส่ถังมันมีปัญหาคือว่า สายหลุด เอาสายไปวางสายหลุดตก ไปน้ำไปข้างนอกกลับไปทิ้ง น้ำแห้งแล้วเครื่องผ่านต้องระวังให้ดีสายต้องใช้สายทนความร้อนได้นะครับฮะ ทีนี้ก็ สรุปนะครับเครื่องยนต์ก็เป็น จะเป็นถ้าเป็น Honda หรือว่า Honda เป็นเบนซินนะครับ Honda ก็ใช้ได้นะครับมีบางคน ที่มาหาผมเนี่ยหลายสิบปีแล้วเขาก็ อยู่อุดรแต่ทำงานกรุงเทพ ก็ชอบทำตัวไปทำที่อุดรถึงวัน เย็นวันศุกร์ก็กลับ แล้วก็ไปรดน้ำ แล้วก็กลับมาวันอาทิตย์ตอนเช้าถึงนี่ ทุกอาทิตย์เขาจะไปแล้วก็ เขาบอกว่าเอาไว้หายผมก็บอก เอาเครื่องใหญ่เขาบอกหนักยกไม่ไหวก็เอาฮอนด้าก็ไปถึงก็จับไปสวมเข้าไปทำท่อไว้ก็ติดเสร็จเรียบร้อยก็ขนกลับมาเอากลับไป ก็อยู่อย่างนั้นอยู่2 ปีปีที่3เขาลาออกไปทำสวนเขาก็สำเร็จดีครับแต่ว่าก็โอเคอันนี้มันเป็น เฉพาะอย่างเฉพาะการนะครับถ้ามันหนักมันอะไรเราทำลำบากก็โอเคครับก็ไอ้เครื่องเบนซินก็ยังใช้ได้ แต่เดี๋ยวนี้มีเครื่องดีเซลเล็กๆก็มีนะครับของจีนของอะไรก็มีพอใช้ได้นะครับก็ไปดูเอานะครับแต่ว่าถ้าจะให้มาตรฐานหรือใช้ได้ดีเนี่ย ก็ยังญี่ปุ่นอยู่ครับก็มีพวกโกโบต้ามียันมามีมิตซูมีอะไรมีขายนะครับแล้วเชียงกงก็มีเป็นพวกสามสูบเล็กๆมีสตาร์ทได้อันนั้นก็ใช้ได้ครับก็สามารถใช้ได้ ครับถ้าสงสัยยังไงเริ่มมีข้อมูลอะไรก็เข้าไปในไลน์นะครับแล้วก็ ผมจะมีเจ้าหน้าที่ตอบปัญหาให้นะครับครับตรงนี้ก็ มาให้สรุปตรงนี้ทีนี้อยากจะถามว่าทุกคนที่มาเนี่ยอยากจะถามอะไรไหมอยากถามอะไรส่งปัญหาขึ้นมานะครับ ส่งคำถามขึ้นมานะครับ